สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน กิจกรรมชุดเซตนะครับ ชุดเซตเนี่ยผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่มพลังให้เราเยอะมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปอัพชุดเซตนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูก่อนนะครับว่า อุปกรณ์การอัพของมันหาได้จากไหนนะครับหินอัพเนี่ยนะครับ ปกติแล้วนะครับหินอัพชุดเซตเนี่ยมันจะมีเป็น quest มาให้เราทำทุกวันนะครับ ส่วนผมก็ วันทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ <laughs> บางวันไม่ได้เข้ามาก็ไม่ได้ทำนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดเซตนะครับนะเป็นบอสชุดเซตนะครับ อุ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ <laughs> ต้องเป็นอันนี้นะครับบอสชุดเซตนะครับ เราสามารถเข้าไปตีเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดกวาดล้างไปเลยก็ได้นะครับ ทุกๆวันนะครับเราจะมีตั๋วนะครับมันจะมีตั๋วมาให้เรานะครับ1ใบต่อ1คนนะครับ คือส่วนมากผมจะกดกวาดล้างนะถ้าวันไหนทำนะครับถ้าวันไหนไม่ทำก็ปล่อยไปเลยนะครับ <laughs> คือแต่ก่อนนะถ้าเรากดกวาดล้างไปอ่ะมันจะมีโอกาสได้ หินชุดเซตของเพศตรงข้ามค่อนข้างจะเยอะนะครับ สมมุติผมเล่นตัวผู้ชายใช่ไหม มันก็จะได้แบบตัวผู้หญิงอะไรประมาณนี้ถ้าผมเล่นตัวผู้หญิงมันก็จะออกหินผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเขาจะปรับแก้แล้วนะครับแก้ เวลาเราแบบกดกวาดล้างไปนะครับ เราจะไม่นี่แล้วนะครับเราจะไม่ได้ของอาชีพตรงข้ามของเพศตรงข้ามเราแล้วนะครับ จะมีทั้งหินนี่เลยนะครับหินอันนี้จะหายากหน่อยนะเป็นหิน ชุดเซ็ตเสื้อนะครับ ชุดเซ็ตเสื้อจะหาค่อนข้างจะยากนะครับ ส่วนการกวาดล้างทั่วไปหลักๆก็จะได้นี่แหละนะครับเป็นหินชุดเซ็ตชายหญิงนะครับ เรารู้ที่มากันแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาดูที่อัพกันเลยดีกว่านะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าสร้างนะครับตรงนี้เลยนะครับ รูปค้อนนี่เลยนะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนลงมาตรงชุดเซตนะครับตรงนี้เลยนะครับคำว่าชุดเซตนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยคือปัจจุบันน่ะผมอัพได้แค่นี้นะครับ เอากดผิด <laughs> เนี่ยผมอัพได้ประมาณนี้นะครับยังขั้น25อยู่ก็มีนะครับขั้น30ก็มีนะครับ damage ปัจจุบันของผมมันเพิ่มพลังต่อสู้ให้ผมถึง21ล้านเลยนะครับเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดใช้กันเลยนะครับคือแต่ละขั้นนะมันจะใช้หิน ไม่เหมือนกันนะ อย่างไอ้ขั้นที่มันไม่เหมือนเลยก็คือหลักๆมันจะเป็นตรงนี้แหละแค่เสื้อ เสื้อกับอาวุธนะครับ มันจะใช้หินที่แตกต่าง นี่เลย มันจะมีหินเฉพาะของมันนะครับ ไอหินที่ผมบอกว่ามันออกยากๆนั่นแหละนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนพวกแหวนพวกอะไรทั่วไปเนี่ย พวกแหวนพวกเครื่องแต่งกายอื่นอ่ะมันหินมันจะหาง่ายประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายมากขนาดนั้นนะ นี่เลยนะครับ เป็นหินธรรมดานะครับ คือยิ่งเราอัพขั้นสูงนะครับ มันยิ่งใช้หินเยอะนะครับ อย่างอันนี้ขั้น 30 ใช่ไหมเราจะอัพไปขั้นต่อไปนะครับ ผมต้องใช้หินเนี่ย 450 ก้อนนะครับ แต่ไปขั้น 25 นะครับ 25 จะอัพไปขั้น 30 เนี่ย ใช้แค่ 221 ก้อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราอัพไปเลยแล้วกันนะครับ รับอัพกันเลยแล้วกันนะครับ ลิ้นเริ่มรวนแล้วนะครับ ฟึบ อัพขึ้นมาแล้วนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ ยิ่งเรามีขั้นเดียวกันเยอะ มันยิ่งจะเพิ่มพลังให้เราเยอะนะครับ เนี่ย อย่างอันนี้นะครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงข้างๆเนี่ย ถ้าเรามีชุดเซ็ตนะครับ เครื่องประดับขั้น 30เนี่ย 8 ชิ้นขึ้นไปนะครับ มันก็จะบวกเป็นขั้นเป็นขั้นมาให้เราอยู่นะครับเนี่ย ปัจจุบันผมมีอยู่แค่ 5 ชิ้นนะครับ มันก็จะบวก HP มาให้ผมเท่าไหร่เนี่ย หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ1,200,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็โจมตี 5,000 นะครับ แล้วก็จะมีโบนัส HP อีกต่างหากนะครับ แต่ถ้าผมสะสมครบ 8 ชิ้นเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะบวก HP ให้ผมมา 200,000 แล้วนะครับ แล้วก็โจมตี 5,000 ป้องกันอีก 150,000 นะครับ แล้วก็โบนัส HP นะครับ คือมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากๆนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์อีก 15% นะครับ แล้วก็โบนัสป้องกันนะครับอีก 15% นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆไปทำกันเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่มพลังให้เราค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าใครมีเพชรเหลือหน่อยนะครับ ก็กดกวาดล้างไปรัวๆเลยก็ได้นะครับ มันสามารถกดกวาดล้างได้หลายครั้งอยู่นะต่อวันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันกดกวาดล้างได้สูงสุดกี่ครั้งต่อวันนะครับ ชุดเซตอยู่ไหนว่าชุดเซตอ่ะนี่ไงชุดเซตนะครับ เราสามารถกดกวาดล้างได้สูงสุด 5 ครั้งต่อวันนะครับ แต่มันต้องซื้อนะ ต้องใช้เพชรซื้อนะครับ 800 นะครับ ครั้งแรก 800 ครั้งที่ 2 อาจจะแพงกว่านี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมยังไม่เคยกวาดล้างนะครับ อาจจะเคยแหละ อาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ